โคมโซลาร์เซลล์ตกแต่งบ้านและสวนให้สวยงาม โคมโซลาร์เซลล์ LED GSL11 และ GSL12 โคมโซลาร์เซลล์ LED GSL11 แบบโคมหัวเสานะครับ สามารถตกแต่งหัวเสาหรือจะเป็นโคมสนามก็ได้ครับ โคมโซลาร์เซลล์ LED GSL12 ในกล่องจะมีขาและที่ปักดินให้นะครับ สามารถเพิ่มความยาวของตัวโคมได้ ที่สำคัญครับ สามารถติดตั้งได้ทั้งแบบวางพื้นและแบบปักดินนั่นเองครับ และทั้งสองรุ่นนี้นะครับมีรีโมทคอนโทรลแถมมาด้วยนะครับ สามารถควบคุมการเปิดปิดของตัวโคม และสามารถเปลี่ยนสีของโคมได้นะครับ ทั้งแสง Daylight Warm White และ Cool White นะครับ โคมโซลาร์เซลล์ GSL นะครับ ติดตั้งง่ายไม่ต้องเดินสายไฟ ค่าไฟ 0 บาท ได้มาตรฐาน IP65 กันน้ำกันฝุ่น หากคุณกำลังมองหาโคมโซลาร์เซลล์สำหรับตกแต่งบ้านและสวนให้สวยงามนะครับ นึกถึงโคมโซลาร์เซลล์ LED GSL11 และ GSL12 หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ